สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ท่านที่งบน้อยนะครับ ท่านที่งบน้อย ในการทำลูกดายหรือลูกยิงแห้งไว้ใช้เองนะครับ ไว้ใช้เอง ซึ่งลูกดายหรือลูกยิงแห้งนะครับ ที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ จะมีราคา ค่อนข้างสูงนะครับ ตกลูกหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นลูกดายที่ผมทำไว้ ทำไว้เองนะครับทำขึ้น ไว้เองนะครับ ก็ ลูกนี้ใช้งานก็เป็นปีนะครับ ก็เริ่มสึกหรอนะครับ ผมก็จะมาทำใหม่นะครับ คราวนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ คราวนี้ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า อัดอัดคลิปให้ ท่านเพื่อนๆได้ดูดีกว่านะครับ จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะครับ ในการประหยัดเซฟเงินนะครับ ซึ่งเราจะใช้ลูก ลูกซ้อมที่เราไปยิงตามสนามนะครับ มาทำ ตกเฉลี่ยลูกหนึ่งก็อยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ จะถูกกว่าลูกลูกดายที่เราซื้อตามร้านปืนนะครับ หลายเท่าตัวมากเลยนะครับ เพราะว่า ลูก ลูกดายที่ถ้าเขาทำขายนี่ตกลูกหนึ่งร้อย ร้อยกว่าบาท ตัวนี้แค่ สิบหก บาทเอง หรือท่านใดก็ท่านใด จะเอาลูกลูกจริงมาทำก็ได้นะครับ ลูกจริงมาทำก็ได้ แต่ก็ ลูกหนึ่งก็ อยู่ที่ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ผมเป็นผมนะครับใช้ลูกลูกซ้อม ทำนะครับ ก็ราคาจะตกอยู่ที่ สิบหก บาท จะถูกนิดนึงนะครับ ไม่ถูกนิดแล้วถูกมากเลยนะครับ เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่งก็มีลูกลูกซ้อมนะครับ ลูกซ้อม ที่เราจะมาทำนะครับ สองก็คือคีม คีมสองตัวคีม อันนี้คีมล็อก คีม คีม คีมปากธรรมดานะครับ แล้วก็อันนี้กระดาษทราย เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าท่านจะใช้เบอร์พันก็ได้ อันนี้เป็นกระดาษทรายยูนิเทนนะครับ แล้วก็ ดอกรีเวทหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ แหวนเอ่อน็อตตัวเมียเบอร์สิบหนึ่งตัวนะครับ ค้อนแล้วมีตะไบเล็กนะครับ แล้วก็มีไฟแช็ก มี คัตเตอร์ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือกาวยางแท่งนะครับ กาวแท่ง แล้วก็กระดาษ กระดาษ แข็งเอาไว้รองจับ ปลอกลูกปืนนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเอา โถตลับมาใส่ ดินปืนนะครับ มาใส่ดินปืน เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ท่านอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทนะครับ คลิปนี้ ทำอย่างมีสตินะครับ ทำอย่างมีสติ ก่อนอื่นก็เอาลูก ลูกซ้อมนะครับ มาห่อ ห่อกระดาษแข็งนะครับ แล้วก็เอา เอามาหนีบนะครับ เอาคีมล็อกหนีบ ปรับให้ ปรับให้ไม่ ไม่หลวมไป นะครับ ไม่หลวมไป ไม่แน่นไป ให้พอดีพอดีนะครับ มีความแน่นที่พอดีพอดี นะครับ น่าจะได้นะครับ มีความแน่นที่พอดีพอดี แล้วผมจะใช้ปากกานะครับ ผมจะใช้ปากกาหนีบ ปากกาหนีบคีมอีกหนึ่ง อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้คีมนะครับ เป็นหน้าเรียบ ตรงนี้นะครับ หน้าเรียบ เราจะใช้ตรงนี้นะ ถ้าใช้ตรงนี้หนีบแบบนี้ ตะกั่วมันจะลึก ลึกนะครับ มันจะลึก เราใช้คีมเปื่อยๆเลยหนีบ ถ้าเราใช้กระดาษรองหนีบหัว มันลื่นนะครับ มันลื่น เดี๋ยวเราใช้หน้านี้นะครับ หนีบ มีข้อแม้นะครับ หนีบ หนีบเสร็จแล้วหมุน หมุนแบบนี้นะครับ หมุนซ้ายขวา แล้วก็ดึงถอยหลังด้วยนะครับ มีข้อแม้อย่าหมุนเร็วนะครับ ถ้าหมุนเร็วมันจะเกิดความร้อนนะครับ มันจะ ถ้าเกิดความร้อนมาก เราจะได้รับอันตรายนะครับ ในการ เดี๋ยวลูกมันจะระเบิดนะครับ เรา ต้องใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ หนีบนะครับ หนีบ บีบ หมุนซ้าย หมุนขวา ดึงนิดหน่อย เอ่อ ถ้ามันเป็น ถ้ามันมีรอยแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวมันเป็นตะกั่วเราใช้ตะไบในการแต่งได้นะครับ พอเราดึงนะครับ หลุดแล้วนะครับ ถ้าเราดึงหลุดแล้ว หัวก็จะมีลักษณะแบบ เยินๆแบบนี้นิดนึงนะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจ เราแต่งได้นะครับ เราตะไบแต่ง แต่งให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ ตะไบแต่งให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ ลูกนี้ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ ค่อนข้างแน่นนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำคลิปการแต่งดีกว่านะ ที่การแต่งหัวด้วย แต่ก็จะนานนิดนึงนะครับ เรามาจัดการกับตัวนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ดินปืนหล่นมาแล้วนะฮะ เยอะเลย เราก็ ปลดนะครับ ปลดขึ้นมา แล้วก็ดินปืนเทลงไป นะครับ ปลอกกระสุนเราก็ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เราใช้กระดาษรองไม่มีริ้วรอย ก็มี ถ้ามีก็มีนิดเดียวนะ นิดเดียว นะครับ แล้วเราก็เอาปลอกอันนี้นะครับ เอาปลอกเนี้ยไปใส่ปืนเราแล้วก็ยิง ยิงก็ไม่เกิดอันตรายนะครับ มีแค่เสียงดังเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลอก ปลอกอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่ผมยิงไว้แล้ว นะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือเอา น็อตเบอร์สิบนะครับ มาตั้ง ตั้งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งให้มันอยู่แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ดอกรีเวทนะครับ แหย่ลงไปตรงรูกลางนะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้ครับ แล้วใช้ค้อนนะครับ ตอก ตอกไม่ต้องแรงมากครับ เบาๆ มันก็หลุดนะครับ นี่นะครับ แก๊ป แก๊ปของมันนะครับ แก๊ป แก๊ปของมันก็หลุดออกมานะครับ หลุดออกมา ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ พอได้ลักษณะนี้ปุ๊บ ในนี้มันจะมีเขม่าดินปืนนะครับ มีเขม่าดินปืน เราก็ใช้ผ้าชุบ ชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำ ชุบน้ำหรือทินเนอร์ก็ได้ครับ ผมใช้เป็นทินเนอร์ นะครับ เช็ด เอาคราบ ดินปืนออกมานะครับ คราบดินปืนออกมา ใช้น้ำก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีทินเนอร์ก็ใช้น้ำก็ได้ ที่ผมใช้ทินเนอร์ก็คือผมอยากให้ไอ้กาวแท่งตัวนี้มันเกาะ เกาะกับปลอก นะครับ เกาะกับ ปลอกลูกปืนให้ได้ ให้ ให้ทนนานมากที่สุดนะครับ ผมเลยใช้ ทินเนอร์ในการทำนะครับ ในการเช็ด นะครับ แล้วก็ได้แบบลักษณะนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ลักษณะนี้ ก็สะอาดนะครับ ด้านในสกปรกก็ปล่อยมันนะครับ เอาด้านนอกไปก่อน แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้ก่อน ต่อไปหัวกระสุนนะครับ ท่านที่เห็นแบบนี้มันจะขี้เหร่ มันจะดูขี้เหร่นะฮะ แล้วก็ ใช้ ตะไบนะครับเหล็กที่เราเท่าที่เราเตรียมไว้ก็ แต่งนะครับ แทง แบบนี้นะครับ แทงแต่งไปเรื่อย แต่งให้งามนะครับ แต่งแต่งให้สวย ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตะกั่ว เราแทง แต่งแบบนี้นะ ง่าย แต่งนะครับ แต่งแบบนี้ ซึ่งบางลูกนะครับ บางลูก บางลูกจะมีความ เอ่อ ที่เขาอัดมา บางลูกจะแน่น แล้วก็บางลูกจะ ไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่ลูกนี้แน่นนะครับ แน่น สอง สองลูกที่ผมถอดออกมา ถ้าริ้วรอยมีนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่นนะครับ อันนี้ก็จะแน่นนิดนึงนะครับ เวลาถอดก็จะเห็น แบบ อย่าง อย่างที่เห็นที่ ที่ ที่ได้เห็นนะครับ ก็จะยากนิดนึงครับ ถอดยาก แต่ก็ไม่เป็นอันตรายครับ เพราะว่าเราไม่ได้ แบบบิดหมุนแบบนี้ให้เกิดความร้อนนะครับ แต่ท่านก็ต้อง เอ่อ ใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้นะครับ อย่าใจร้อน นะครับ แล้วก็แต่งใช้ตะไบนะครับ แทงไปเรื่อยๆ แทงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ เริ่ม เริ่มจะสวย ก็แบบดูกันยาวๆไปเลยนะครับ ดูวิธีการทำไปเลย ยาวๆกันไป เดี๋ยว ท่านจะได้ เห็นนะครับว่าการทำนี้มันก็ไม่ยากเกินไป มันก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ก็พอดีพอดีมีความยากง่ายพอดีพอดี ก็ไม่ ไม่น่าจะเกินความสามารถของ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ที่เข้ามาดูกัน <coughs> เป็นตะกัวครับ อันนี้หัวเป็นตะกัวมันแต่งง่ายครับ แต่งไม่ยาก แต่งง่ายมากครับ เป็นตะกัว แล้วก็ใช้ตะไบแทงไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ นั่งฟังเพลงไป นั่งทำไปได้นะครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ท่านอยากได้สวย อยากได้กลมขนาดไหน ท่านก็ นั่งเอาตะไบนั่งแต่ง แต่ง แต่งไปได้เลยนะครับ แต่ลูกนี้นะครับ ขอบอกเลยว่า ลูกนี้เขาอัดมา ที่ผมถอดนะ แน่นแน่นแน่นมากนะครับ ลูกนี้แน่นมาก สองสามลูกแรกที่ถอดนะครับ ไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นขนาดนี้ ลูกนี้ในคลิป ท่านเห็น อาจจะแน่น แน่นนะครับ แน่นมาก แต่ลูกที่ผ่านมา สองสามลูกที่ผมถอดนั่น ไม่แน่นเลยนะครับ ไม่แน่นเลย พอดีพอดีแล้วก็แต่งแค่แป๊บเดียวครับ ใช้เวลาแต่งแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แต่ลูกนี้ก็ นานนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่ม เริ่มดูดีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวท่านจะเบื่อกันนะครับ ก็เอาเป็นลูกนี้ก็แล้วกัน หัวสวยๆแบบนี้ นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขั้นตอนการกลับ ใส่เข้าไป กลับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเขาจะมีขีดบ่า ขีดบ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ขีดบ่าตรงนี้นะครับ บ่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะใส่ไป ผมจะใช้เป็น เอ่อ ปากกาอัดเข้าไปก็แล้วกันนะครับ ท่านที่ไม่มีปากกาก็ใช้ ค้อนตอกเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ใช้กระดาษรองหัว แล้วก็ ตอกเข้าไป คนอื่นก็ใส่ตั้งต้นนะ ให้ ให้ ให้ตรงไว้ก่อนนะครับ ใส่ตั้งต้นแบบให้ตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไป ผมใช้เป็นปากกาหนีบเข้าไปนะครับ เอียงเราก็ตั้งใหม่นะ เอียงแล้วก็ตั้งใหม่ บิดตั้งให้ตรงนะครับ ถ้าใช้ค้อนก็น่าจะง่าย ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ใช้ค้อนก็ไม่ยากไม่ง่าย อันนี้ผมจะใช้ค้อนตอกก็ได้นะครับ ให้ท่านดู ว่าใช้ค้อนตอกกลับก็ได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าหัว ปอกอันนี้มันจะคับไปหน่อยนะครับ ปอกของลูกเมื่อกี้นะครับ ที่ถอดยากๆนะครับ เรามีทางแก้นะครับ มีทางแก้ ก็ แทง แทงนิดนึง ให้มัน slope slope นิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไปให้ตรง ตรงนี้ครับ ตรง mark นี่ครับ ได้ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ถึงตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับ ท่านที่มี ปืนยิงกาวกาวแท่งตัวนี้ครับ ก็อัดยิงเข้าไปเลย อันนี้ผมไม่มีครับ ผมใช้ไฟแช็ก ใช้ไฟแช็กนะครับ จุด ลนให้ร้อนให้ละลาย พอละลายนะครับ ก็กดดันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ ให้มันเย็นตัวนะครับ ให้มันเย็นตัว ถ้ารีบนะครับ ถ้ารีบก็จุ่มน้ำได้เลยนะครับ จุ่มน้ำ นี่นะครับจุ่มน้ำ พอจุ่มน้ำแห้งแล้วนะครับเราก็ใช้ ใช้นับคัตเตอร์คัตเตอร์ตัด นะครับใช้คัตเตอร์ตัดครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับในลักษณะแบบนี้เราก็ใช้ไฟแช็กลน ลนให้สวยงามนะครับไฟแช็กลนท้ายให้สวยงาม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยางตัวนี้นะครับยางแท่งกาวแท่งตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนกับ ยางตัวนี้นะครับที่ที่เขาทำขายมานะครับ มีคุณสมบัติคุณสมบัติเหมือนกันนะครับความเหนียว ก็ รู้สึกอันนี้จะแข็งกว่าแต่อันนี้เราก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้ นานนะครับใช้นานพอมันสับสับแล้วมันเย็นขนาดนี้เย็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราก็ไฟแช็กลน ไฟแช็กลนนะครับ แบบนี้มันก็จะกลับมามีลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับมันก็จะรับเข็มแทงชนวนของเราได้ เป็นปกตินะครับ เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำได้แล้วสองลูกนะครับ ผมจะทำประมาณสัก หก หกลูกนะผมจะทำสักหกลูก ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ ทำลูกไดลูกยิงแห้งไว้ ใช้เองนะครับตกลูกหนึ่งสิบหกบาทถูกกว่า ลูกซื้อแบบนี้นะครับ หลายเท่าตัวนะครับ แล้ว ข้อควรระวังข้อควรระวังนะครับ ทำ กล่องแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับก็คือเขียนหน้ากล่องไว้เลยว่าตรวจสอบทุกครั้งก่อนฝึกซ้อมนะครับ ผมจะแยกกล่องนะครับ ก่อนทำการเอามายิงเล่นก็ต้องเอ่อ ระวังนะครับระวัง ข้อควรระวัง ระวังเราอย่าไปใส่ปนกับ ลูกจริงแบบนี้นะครับไม่ไม่ควรนะครับเผื่อเราหยิบผิดนะครับ เราแยกกล่องเลยแล้วก็เขียน เขียนไว้ทุกครั้งนะครับ เขียนไว้แล้วก็ทุกครั้งที่จะหยิบมาใช้งานก็ตรวจสอบให้ดีนะครับตรวจสอบให้ดีเพราะว่า เราใช้ ปลอก ของจริงมาทำเป็น ลูกไดลูกซ้อมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ เป็นคลิปอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นคลิปอีกหนึ่งทางเลือก ก็ คงไม่เกินความสามารถของท่าน พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ น่าจะทำกันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคลิปทางเลือกนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ความระมัดระวัง อย่าลืม ระมัดระวังกันด้วยนะครับ มี เอ่อมันจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ